สวัสดีเจ้า
ส วัสดีเจ้า
ดี เจ้า
สวัส
ด
ดี
เจ้า
เจ้าฉันก็ไม่คิดมาก่อน
เป็นจะได้พ้องเป็นจะได้พ้องไปแอวต่างใดมา สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้ากินข้าวเจ้าแล้วกา
สวัสดีเจ้าสวัสดีข้าวกินข้าวเจ้าแล้วกัน Say hello สักนิด
ฮัลโหลสกิดคิดถึงเธอมากเลย
ยีจึงจะมาให้ห้อง
You know say goodbye พลังหมดก่อนก่อนจะเปิดรายการ
ไป เราหมดก่อน
ค่ะสวัสสวัสดีเจ้าอ่า
วันนี้พบกับรายการ
<laughs> ม่านแด
มันแดงกับเจ้า
งกับเจ้าวันนี้มาในธีมทำไมมัน
แล้ววันนี้ก็อยู่กับเราสองคนนะคะอยู่กับพี่
กัมปูจูเจ้า
กับน้องดาเล
ฮะ
ดาเล
<laughs> ทำไมชื่อทำไมชื่อดูแบบทำไมชื่อ
เอาไม่รู้จักหรอ
มันไม่รู้จัก
ดาเล
<laughs>
ดาเลไง
อ๋อได้เลยอ๋อ
น้องดาเล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เชิญเชิญร่างเชิญร่างส่งกันได้ไหม องค์แม่ใครลองกงโค้งยองยอง
ก็วันนี้นะคะเราจะมา reaction เกี่ยวกับอ๋อเดี๋ยวก็ต้องขอบอกก่อนนะคะว่า เอ่ออะไรนะคำพูดบางคำพูดในคลิปนี้นะคะอาจจะมีคำพูดที่ไม่เหมาะสมนะคะแล้วก็ความคิดความคิดเห็นในคลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะทุกคน
ค่ะ ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัว ค่ะสำหรับวันนี้ react
Dead air
<laughs> ได้ได้อีกแล้ว ว่าสำหรับวันนี้แล้วที่ที่เราจะมา
Dead air
react นะคะมันเป็นซีรีส์วายอีกแล้ว
ซีรีส์วายอีกแล้ว
ค่ะซึ่งเป็นซีรีส์วายที่จะ
เธอเป็นสาววายหรือเปล่า
ฮะ
เธอเป็นสาววายหรือ
ไม่
ไม่เหรอ
ไม่
ไม่เป็นสาววายแต่เราเป็น Gen Y
ก็อุ้ยเธอน่ะ Gen Y ฉันน่ะก่อนฉันเป็น Gen A เพราะอายุห่างเธอมาก
เธอน่ะ Gen A ฉันน่ะเจนยานทิพย์
เธอน่ะเจนยานทิพย์ฉันน่ะเจนยานชีพ
เธอน่ะเจนยานทิพย์ฉันน่ะเจนจัด
พอแล้ว โอเคค่ะนิทานพันดาวนะคะซึ่งจะ on air พรุ่งนี้แต่เรายังไม่ดู teaser เลย
เราก็ยังไม่ดู
เพราะว่าเห็นเห็น เคยได้ยินมาว่าเขาจะออกแต่ปลายปีที่แล้วอะเรื่องนี้แต่เหมือนการถ่ายทำหรืออะไรสักอย่างเนี่ยไม่เสร็จ
อืม
ก็เลยยังไม่ได้ออกมาสักทีแต่ว่าเขาได้เลิก on air ภายในพรุ่งนี้ก็จะ on air แต่ก็ไม่รู้ว่า กี่โมงทางอ่าทางช่องอ่า จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะคะ
อืม
ก็ก็จะไปดูหนังจริงเราไปดู teaser กันดีกว่าค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างโอเคไปค่ะ
หัวหน้า หัวหน้าเชื่อเรื่องตำนานผาปันดาวด้วยเหรอ เชื่อสิ
อันนี้เหรอ
ใช่
แล้ว หัวหน้าไม่อยากมีใครสักคนบ้างเหรอ
เอา
เห็นไหมก็บอกเราไปแอวเหนือกับเจ้า
ชีวิตพวกพี่มีแต่ต้นไม้มีแต่ป่า พวกเราทุกคนจึงได้อุทิศชีวิตทั้งหมด
ดูพระเอกหล่อ
รักษามันไว้
หล่อได้แหละกับเจ้า
ไว้เดี๋ยวหนูกลับมาจากกรุงเทพเมื่อไหร่อะ
ปลาล่ำปลาเหลือเนาะ
หล่อนไม่สวย
สวย
คนคนนี้ควรเป็นฉันอ๋อไม่ไม่ไม่ฉันไม่เป็นแล้ว
ทอฝัน
ไม่วันให้อภัยคนทำ
เรื่องแบบนี้มันไม่แพ้ตั้งใจหรอก
โอ้ยคนนี้ทำไมหน้าคุ้นจัง
นี่ก็ดีนี่ก็ดี
นางเคยเล่นอะไรวะ นางเคยเล่นอะไรสักเรื่อง
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวดูก่อน
ไม่ฉันอยากพูด
คนไข้เพิ่งได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจมาค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างเหรอ ที่มีหัวใจคนอื่นอยู่ในตัวเราอะ
เป็นหัวใจของนางเอกเหรอของผู้หญิงคนนี้
ว่าใครเป็นคนให้ปาฏิหาริย์นี้กับเทียนอะ
ไม่ต้องสนใจหรอก
ใช่
อะไรวะ กูว่าแค่อยากรู้อะว่าเขาเป็นใคร นางสาวทอฝัน
ที่จริงปกติเขาต้องปิดเขาต้องปกปิดคนบนคนคนบริจาคไม่ใช่เหรอวะ
เราอยากไปสอนที่ไหนล่ะ
หมู่บ้านผาปันดาวครับ
คุณรู้ไหมที่นั่นเนี่ยมันลำบากมากเลยนะ
หัวหน้าครับ นี่ครูเทียนครูอาสาคนใหม่ครับ
มันคงเป็นความรักแล้วไหมจังหวะเนี้ย
อ่อนแอแบบเนี้ย
ไอ้ไอ้นี่เหรอไอ้ออกัสโบออกัสเหรอ
ผมจะได้หารถไปส่ง
ผมอยู่ได้ แล้วก็คงไม่รีบกลับเร็วๆเนี่ย
มันยังไงกันแน่วะ
ฉันจะดูเรื่องนี้
กูเนี่ยดูแลครูคนนี้ดีเป็นพิเศษอะ
ดูเลยใครรู้เลยใครเป็นเมียใครเป็นเคอะ
เจ้าหน้าที่นี่
เมียเจ้าหน้าที่เนี่ย
เห็นไหม
แซนออกบ่อย
ผมไม่ใช่เมียคุณนะ
เด็กๆไปไหนหมด
กลับบ้านมาละ
เวลานี้เนี่ยนะ ถ้าคุณคิดว่าการมาที่เนี่ยเป็นการเสียสละอันยิ่งใหญ่แล้วทำอะไรช่วยๆอ่ะอย่าเรียกตัวเองก็เป็นครูอีกเลย
ตอนขึ้นไปข้างบนนั้นเนี่ยคุณจะต้องเจออะไรเยอะที่ทำให้คุณท้อใจ ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณผิดหวัง ถึงขนาดจะต้องถอดใจ
ฉันชอบจริงสล็อกพอซึ้งมากเอาจริงฉันพูดจริง
ผมเคยเกือบตายมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ตอนเนี้ยผมเหมือนได้เกิด
ฟอนเทียนฟอนเทียน
แล้วผมอยากใช้โอกาสในครั้งเนี้ย ทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้างอะ
ป่านี้เป็นบ้านเป็นอาชีพเป็นชีวิตของทุกคน
ชอบไปทุนเดิมเพราะว่าฉันชอบไปเที่ยวเชียงใหม่เอาจริง
ก็ไม่เสียใจ
ถ้าฉันอาจจะดูเรื่องนี้แหละเอาจริง
ใช่ฉันก็ชอบไปเชียงใหม่
ทำไมเธอยังไม่เคยไป
โป๊ะเลยอ่ะ ด้วยแรงอธิษฐาน
ก็มา นายเอกไปกบสุวรรณนี่ขูดเอาเล็บขูดอย่างนี้กินเรื่องอธิษฐาน
เขาบอกว่าถ้าเราขึ้นไปอธิษฐานที่ผา ในวันสิ้นปีอะ นับดาวได้ครบหนึ่งพันดวงแล้วขอพรเรื่องความรักเนี่ย คำอธิษฐานจะเป็นจริง
นี่ด้วยกันเนี่ย
เช้าพอดี นับถึงพันดาว
พันดวงก็ไม่เป็นไร เพราะสุดท้าย คุณก็ได้ทำให้คำอธิษฐานของทอฝันเป็นจริงแล้ว
ฉันขอ reaction เพลง
อ๋อฉากนี้สวยมาก
ฉันขอรีฉันขอ react เพลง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 ประกอบซีรีส์ต่อเลยได้ไหม
มันคงเป็นความรัก
กูจะเนี่ยไม่ไม่ ไม่กูจะร้องไห้แล้วเนี่ย โอเคจบแล้วนะคะ
โอ้ my god
โอ้ยตายแล้วจะร้องไห้จริงๆยิ่งแบบดนตรีสล็อตจอซึ่งมาแล้วแบบเฮียน้ำตาจะไหลมากเมื่อกี้แล้วเสียงกันกันนภัทรอ่ะ
อุ้ยอยากดูเลยอ่ะ
โอ้ย
รู้ได้ไงว่าเป็นกันนภัทร
เดี๋ยวดู
ไม่ไม่ดูไม่ดูต่อ
ดู
อุ้ยดีนะ
หนูหนูว่าการหนูว่าในใน
ไม่ต้องบอกว่าไปเป็นทหารอยู่บนดอยอ่ะมันก็ต้องเปลี่ยวหน่อยแหละแม่ มันจะไม่วายได้ไง
ไม่ทีไม่ก็ทีแรกเขาก็แบบเป็นเป็นแฟนกับครูอาสาที่เป็นผู้หญิงไงครูทอฝันอย่างนี้
อ๋อก็เลยว่ามีครูอาสาเป็นผู้ชายมันก็จะเป็นอีกอย่างนี้เหรอ
เอาก็ไม่ใช่ก็เขาได้หัวใจของครูทอฝันไปเพราะครูทอฝันบริจาคหัวใจ
อ่ะเขาต้องเก็บหัวใจของครูอาสาทุกคนเลยเหรอ
<laughs> ก็ไม่รู้ไงก็เหมือนนายเอกอะประมาณว่าแบบอยากรู้ว่าคนที่บริจาคเป็นใครแล้วก็ตามหาตามหาแล้วก็เหมือนประมาณว่าแบบ
คือนางเอกไม่ได้ไม่ได้ป่วยเป็นอะไรใช่ไหมแต่นะ
ใช่นายเอกถูกรถชนตาย
อ๋อก็เลย
แต่ว่าตอนกำลังจะตายน่ะคือนางอ่ะคือมือเหมือนบริจาคร่างกายแล้วไปแล้วในอะไรประมาณนั้นแหละคือนางเอกเป็นคนที่ทำเพื่อส่วนรวมมากกว่าตัวเอง เก็ตไหมอ่านางเอกที่เป็นผู้หญิงนะ
อ๋อ
ในเรื่องประมาณนั้นแหละมั้ง
น่าดูนะ
น่าดูอยู่
น่าดู
น่าดูตรงที่พระเอกบอกว่า เมียเมียทหารก็ใส่แบบ <laughs> กูไม่ใช่สาววาย <laughs> จริงแต่กูเขินนะฉากเมื่อกี้
เธอพูดไม่ได้แล้วว่ามึงคือไม่ใช่สาววาย
ทำไม
มึงคือสาววาย
ไม่ใช่ก็
มึงคือสาววาย
ไม่แต่เมื่อกี้แต่
มึงดูกูนี่เนี่ยกูวายขนาดนี้กูยังไม่ขนาดมึงเลย
เอาเหรอ
เออ จะว่าตัวเองไม่ใช่สาววายโอ้โห
ไม่ไม่แล้วทำไมบอกว่าตอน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 ที่บอกว่า
อุ้ยแต่ว่าถามว่าใจเราเต้นตุ่มๆต่ำๆไหมมันมันมันตุ่มๆต่ำๆเหมือนกันนะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ make sense อยู่นะมันเราไม่ได้วายขนาดนั้นนะทุกคนแต่เรามองถึงความที่ว่าความเป็นไปได้ในชีวิตมนุษย์อ่ะใช่มัน
เอออัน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 นี้อันนี้มัน make sense ใช่เอออันนี้มัน make sense
make sense ด้วยความที่ คนสองคนอ่ะไปอยู่ด้วยกันแล้วมันเหมือนเคมีมันเคมีมันโดนกันอ่ะเข้าใจใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วแล้วด้วยเหมือนแล้วด้วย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 เหมือนประมาณว่ามันเหมือนหนังฝรั่งเรื่องหนึ่งที่อ่าวิญญาณวิญวิญวิญญาณพระเอกไปไปเข้าไปเข้าไปเข้าร่างอีกคนหนึ่งแล้วมาแล้วกลับมาตามหานางเอกอะไรประมาณเนี้ยมันมันเหมือนหนัง
วิญญาณยังตามติดเหรอ
ไม่ใช่คือพระเอกอะยังไม่ตายเรื่องของเรื่องคือ เขาอะจับตัว เขาจับวิญญาณพระเอกไปผิดตัวเก็ตปะ
อืม
แล้วต้องหาร่างใหม่ให้พระเอกอยู่พระเอกก็ต้องไปสิงร่างคนนั้นอยู่แล้วก็กลับไปหานางเอกอย่างเงี้ยประมาณนั้นอะเออเนี่ยอันนี้คล้ายๆกันแต่ว่าแค่เป็นเอาหัวใจของนางเอกมาใส่หัวใจของนางเอกซึ่งนางเอกก็เป็นผู้ชาย เก็ตปะแล้วอีนางเอกอะแค่อยากเหมือนว่าแค่อยากรู้ว่า
นางเอกเป็นผู้ชาย
นางเอกใช่นางเอกเขาเรียกนางเอกกับพระเอกไง
หนังเรื่องนี้บอกเลยนะว่า มันน่าดู
ฉันก็ดูน่าดูจริงๆดูน่าดูมาก
ฉันจะดู
เธอจะดูเหรอ
ฉันจะดู
ก็เดี๋ยวก็ต้องรอดู
ก็อยากจะดู
<laughs> ก็ดูก็ไม่มีใครว่าเธอ
ดูก็ดู
บอก บอกมีไผว่าเจ้านะเจ้า
เจ้าวันนี้นะกับเจ้า
อันคำใดอ่าบทสุภาพก็ขอสุมาเตอร์เจ้านะ
ขอโทษนะกับเจ้า
ขอโทษนะเจ้าขอสุมาเตอร์นะจ้า
ขอ ขอสุมานะเจ้า
ครับเอ่อเนื่องด้วยเราสองคนไม่ใช่คนเหนือนะครับก็เลยอาจจะแบบว่าพูด ภาษาเหนือไม่ได้เออคือ
พูดไม่ได้ พูดไม่ได้อู้ไม่ได้
ได้ อู้ได้นิดหน่อยแต่แต่แต่ถามว่าอู้งานได้มากไหมอู้งานได้มากกว่าเอาจริง
อู้เหนืออู้เหนือได้นิดหน่อยอู้ไทยบ่ได้เลย
เออแล้วอู้อย่างอื่นอ่ะ
ก็อู้บ่ได้เลย
เออแต่ถ้าอู้งาน
ได้
อู้งานได้
ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะกับ
รีแอคนิทานพันดาว
นิทานพันดาว
โอเคซึ่งจะฉายวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมคือวันพรุ่งนี้นะคะ อืมนั่นแหละถูก
จะรอดูฉันตามดู
เธอจะตามดู
ดูซิว่าภายในหนึ่งหรือสอง อี พี มันจะมัดใจฉันได้ไหม
โอ้โห เธอดูมั่นใจมากเลยนะ
ไม่ใช่แค่มั่นใจนะ
เออทำไม
มันนามันนามันโหนก
มันน่าด้วย <laughs> โอเคสำหรับ อี พี แล้วสองคนเราพี่กับปูจูกับน้อง
กับได้แหละ
<laughs> ลาไปก่อนเจ้าสวัสดีเจ้า
อาจจะเจ็บหัวใจข้างในแต่ก่อน
<laughs>